ข้อที่9นะครับ <coughs> คนส่วนใหญ่รู้ปัญหา แต่ไม่รู้วิธีแก้ปัญหา แต่ไม่รู้จักแก้ปัญหา จริงๆนะผมจะคุยเนี่ยครับธรรมชาติของมนุษย์เราจริงๆนะวันนี้นะ ตอนเที่ยงนะพรุ่งนี้คุณลองไปคุยกับเพื่อนดู นะครับ นั่งในวงเลยนะครับเลสปัญหาเข้ามาเลย เฮ้ยใครอยากรวยบ้าง ทุกคนตอบว่าไงฮะ อยากรวย โอ้อยากรวยสิ อย่าไปถามว่าอยากรวยไหมเพราะทุกคนจะตอบว่าอยากรวย ให้ถามคำถามใหม่ว่า จะทำอะไรกันดีให้รวย คนจะตอบว่า ไม่รู้อะ ทุกคนมีความปรารถนา แต่ไม่รู้ว่าทำ อะไร ครั้งหนึ่งผมจำได้นะ ในบริษัทนะครับนี่เราจะนึกตัวอย่างประกอบของเรา เจ้านายผมนะครับ เรียกผมไปคุย นะครับ แล้วเขาก็เปรยบ่นเพื่อนคนหนึ่งให้ฟัง นี่คุณดูเพื่อนคนคนนั้นดิ เมื่อวานนะเขามาบ่นให้ผม เมื่อวัน3 วันก่อนเขามาบ่นให้ผมว่าแอร์ข้างๆเขาเสีย เมื่อวานก็มาบ่นอีกว่าแอร์เสีย วันนี้ก็มาบ่นอีกว่าแอร์เสีย เขาบ่นมา3 วันแล้ว แต่จริงๆถ้าเขาเดินเข้าไปข้างบนนะไปบอกช่าง ป่านนี้มันเย็นไปแล้ว มันเรื่องประหลาดมากนะฮะ คนหลายๆคนนะอยู่กับปัญหา แต่เราไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหา แต่พอนึกขึ้นได้ก็เป็นปัญหาอีกแล้ว แต่เราไม่รู้จักวิธีการแก้ปัญหา เพราะนี่เป็นเรื่องเดียวกันครับ หลายๆคนนะครับเพราะเวลาเราไปบอกต่อโอกาสให้กับคนหลายๆคน เราต้องเข้าใจนะครับว่า คนบางคนเขามีปัญหา เขาไม่ต้องการทางแก้ เขาต้องการการระบาย นึกออกไหมฮะ เวลาเราเจอคนหลายๆคนโอ้โหบ่นปัญหาให้ฟังมากมาย แล้วพอเราบอกว่าเฮ้ยเราหาไม่หรอก แล้วพอเราเจอข้างหน้าก็เล่าอีก เราต้องให้เคลียร์นะครับว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาอยากจะแก้ปัญหาหรือมาระบายเฉยๆ คนส่วนใหญ่รู้ปัญหา แต่ไม่รู้จักวิธีแก้ปัญหา ถ้าเรารู้วิธีแก้ปัญหา เราจะไปช่วยเขานะครับ เราจะไปช่วยเขา